แม่ฮ่องสอนครับแม่ฮ่องสอนเทคหนึ่งครับ อันนี้ก็ไม่ได้อะไรนะครับ ก็อยากจะให้คนที่ไม่มาได้ดูไว้นะครับ
เรียกว่าอะไรไม่รู้แต่เหมือนห่อหมกแต่อร่อย
ดูการนั่งกินนะครับ กินริมน้ำดูฉากหลังนะครับ ดูฉากหลังโอ้เป็นยังไงครับ อ่ะ โอ้มุมนี้แสงไม่พอนะครับพี่อ้นอ่ะผมบิดมุมให้ อ่า งาบเข้าไปครับ ตอนนี้ตอนนี้เราอยู่ไหนครับ ตอนนี้เราอยู่ไหน
นี่ครับเราอยู่ใจกลางเมืองแม่ฮ่องสอน
ครับใจกลางเมืองแม่ฮ่องสอนครับ ข้างหลังนี่คือวัด จองคำ ครับ และที่เห็นเป็นน้ำน้ำนี่ก็คือหนองจองคำ เป็นสถานที่ที่โปรกล้องนะครับ เขามาตั้งกล้องถ่ายรูปกัน
อากาศเริ่มเย็นแล้วนะครับตอนนี้รู้สึกถึงความเย็น
เริ่มบูบๆนะครับ
ผมสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่าง
เป็นไงครับมาเหนือวันนี้ครับ อะไรครับเนี่ย
ถั่วแม่ฮ่องสอน
โอ้โห
บ้านเราไม่มีนะ
<laughs>
ไม่เคยเห็นอ่ะอ้าว เดี๋ยวอร่อยเดี๋ยวเดี๋ยวจัดเดี๋ยวจัด
อ่าว่ากันไปครับ
หลังจากนี้
เฮ้ยต้องจัดพวกนี้ไป ฝ่ายพวกที่ไม่มา
อืมทำไมอ่ะ
จัดถั่วไปไงเฮ้ยพวกป้ายจะซื้อให้มันทำไม
<laughs>
กินได้แค่ถั่วแล้วนะ
<laughs> มันได้แค่ถั่ว
โหรับแรง
เจ็บเลย
แรงมาก
อ้าว หรือไม่จริงนะ
<laughs>
เคยมาหรือเปล่าเคยมาหรือเปล่า ไม่เคยมา
เฮ้ยนี่หมึกแม่น้ำโขงเลย
หายเหนื่อยไหมครับหายเหนื่อยไหมครับ ไหนดูวิว
แม่น้ำโขง
นี่ครับบรรยากาศสไตล์นั่งกินครับ อันนี้ร้านค้า
หวานนะ
อะไรปลาหมึกใช่ไหม
อืม
ทีเด็ดไหม โหหนวดมันล่มเลยอะ
แม่งเด็ดหมดอะตอนนี้
ไข่เจียวอร่อยมากเลยอะ
โอ้โห
กินที่บ้านก็ได้
ทอมาถึงแม่ฮ่องสอนนะครับไข่เจียวนี่
ไม่บอกให้มันขาดไม่ได้หรอกไข่เจียวอ่ะ
พันแปดร้อยหกสิบสี่โค้งนะครับเดี๋ยว
กินไข่เจียว
เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปรับประกาศด้วยนะครับ
เดี๋ยวผมสละชื่อให้ก็ได้เดี๋ยวผมสละชื่อลงเป็นชื่อเม่นให้ก็ได้
โอ้โห
โอ้อันนี้
แรง แรง
มีแล้วไม่อยากให้ใบที่สอง
โอ้
โอ้
รับปริญญาตอนนี้ไม่เอาใช่ไหมครับไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
บอกมันเดี๋ยวผมเขียนให้ชื่อเม่น
อ๋อ อ่า
มาแล้วเดี๋ยวทำเสื้อให้ด้วย เม่นมาแล้ว
<laughs> ก็ดูก็ดูบรรยากาศกันนะครับนะก็นะครับสำหรับคนอยู่บ้านก็ดูบรรยากาศอย่างนี้เอาไปนะครับ
เต้าหู้ไข่ตุ๋น ไม่รู้ว่าที่นี่
บรรยากาศแบบนี้ครับ
บอกได้เลยว่าไม่เหมือน ต่อให้กินที่ชลบุรีก็ไม่อร่อยเท่าปลาหมึกที่กินที่แม่ฮ่องสอน
อ๋อนี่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 
ใช่ไหม
ปลาหมึกแม่ฮ่องสอน
อ่า
หมึกแม่น้ำโขง
โอ้โหมันก็แม่น้ำโขงว่ากันไปครับ
อืมมันไข่ตุ๋นอยู่ข้างในนะ
ไหน
นี่ก็มือเปิ๊บแล้วไอ้แค่กระดงกระดาษแม่ง
ไอ้เปิ๊บเปิ๊บเปิ๊บ
มันดูเหมือนธรรมดาแต่มันมีไข่ตุ๋นอยู่ข้างใน
อันนี้คืออะไรนะครับนี่ครับ
เต้าหู้ไข่ตุ๋น
อ่าเต้าหู้ไข่ตุ๋นครับ
ข้างในมันเป็นไข่ตุ๋น
อ่าเดี๋ยวผมจะกินโชว์นะครับ
อร่อยอร่อย
อืม
น่ะนะ บอกแล้วง่ายไหมมันมีไข่ตุ๋นอยู่ข้างใน
อืม ก็ครับ ก็เป็นอะไรที่หากินไม่ได้นะที่ชลบุรี
ปลาจีนไม่มีนะเต้าหู้ไข่ตุ๋นนะ
ปลาจีนไม่ใช่หมูกระทะ
อ๋อว้า
ไปก็กินแต่หมูกระทะ เฮ้ยเรียกปลามาได้แล้วมั้ง อ่ะพอแค่นี้นะเดี๋ยว
เอาอย่างนี้แหละผมกิน
จะเจ็บช้ำน้ำใจกันมากไปกว่านี้
แต่รู้ใช่ไหมว่านั่งเนี่ย
โอเคโอเค
รู้รู้รู้ ไม่รู้หรอกแต่บอกไปแล้วว่าริมน้ำอ่ามันก็เดินหามาเลยตั้งแต่
จุ๊บจุ๊บรักนะ